I become so.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโปรแกรม Excel นะครับ โดยการใช้สูตรหาผลรวม หาค่าเฉลี่ย หาค่าสูงสุด แล้วก็หาค่าต่ำสุดนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้น เราจะทำการหาผลรวมนะครับ โดยการที่เราจะรวมตัวเลข เหล่านี้ทั้งหมดนะครับ โดยการอันดับแรกเลยเราคลิกไปช่องที่เราต้องการที่จะให้มันตอบที่ช่องนั้นครับ เราก็คลิกไปที่ช่องนั้นเลย สมมุติว่าผมจะให้มันตอบในช่องคอลัมน์ B แถวที่เจ็ดนะครับ โดยการใส่สูตรเลยนะครับ เท่ากับ sum นะครับ sum วงเล็บ เราต้องเลือกอันดับแรกเลยครับ เราต้องเลือกดูว่าตัวเลขนั้นมันอยู่ที่คอลัมน์ไหน แล้วก็แถวที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวเลขที่หนึ่งมันเริ่มต้นที่คอไอคอลัมน์ A นะครับ แถวที่สองแล้วก็เขียนไปเลยครับ A สองนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นแถบน้ำเงินขึ้นมานะครับ แล้วเราจะให้มันบวกกันให้หมดจนถึงเอ่อคอลัมน์ A แถวที่หกนะครับ แล้วก็ใส่โคลอนไปนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็พิมพ์ไป เอ หก นะครับ คราวนี้มันจะคุมดำหมดนะครับ จากนั้นเรากด enter นะครับ เราได้คำตอบแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ ทำคล้ายๆกันนะครับ เราก็อยากให้มันตอบที่ช่อง B ไอคอลัมน์ B แถวที่แปดนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ จากนั้นเรากดเท่ากับ แล้วก็พิมพ์ว่า average นะครับ มันจะขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวครับ ผมรีบกด enter เกินไป average นะฮะ วงเล็บนะครับ ทีนี้เราพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ A สอง นะครับ คอลัมน์นะครับ เอ้ย A โคลอนนะครับ แล้วก็ A หก enter นะครับ เราก็ได้ค่าเฉลี่ยมานะฮะ สี่จุดสอง นะครับ ค่าสูงสุด ต่อไปเราหาค่าสูงสุดนะครับ ที่ช่องคอลัมน์ B แถวที่เก้านะครับ เหมือนเดิมครับ กดเท่ากับ กดเท่ากับ แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่า max นะครับ วงเล็บ A สอง โคลอน A หก นะครับ กด enter ออกมาก็จะได้ค่าสูงสุดของช่องนี้ก็คือเลขสิบนะครับ แล้วก็ค่าต่ำสุดนะครับ ค่าต่ำสุดก็ทำคล้ายๆกันนะครับ กดเท่ากับนะฮะ min นะครับ แล้วก็วงเล็บ A สอง colon เอ หก enter นะครับ ก็จะได้คำตอบครบทุกส่วนแล้วนะครับ การใช้สูตรนี้มันช่วยในการหาค่าต่างๆ ให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งมีตัวเลขมากขึ้น แต่ละแถวแต่ละคอลัมน์เราก็จะบวกเลขได้ยากขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช้สูตรแบบนี้เราก็จะสามารถบวกได้ทั้งตารางบวกได้หมดเลยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ